สวัสดีครับ จาก SCP สมุยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ SCP T3 นะครับ รถไฟฟ้า 3 ล้อบรรทุกหนักได้นะครับ ไปดูที่ตัวรถกันเลยนะครับ ครับ SCP T3 นะครับ ตัวนี้เป็นรถ 3 ล้อนะครับ ไฟหน้าพร้อมไฟสปอตไลท์ 2 ประตูนะครับ นั่งได้ 1 ท่าน บรรทุกหนักได้สบายเลยนะครับ นี่ดูรอบๆคันกันก่อน นี่นะครับ ตัวนี้สามารถยกกระบะดัมได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมายกกันให้ดู นี่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ จะนั่ง1หรือ2ท่านก็ได้ หลังคาเปิดได้ด้วยนะครับ มีพัดลมทั้งหมด4ตัว หน้าปัดนะครับ แสดงความเร็ว จำนวนโวลต์ แล้วก็แบตที่เหลือนะครับ ถอยหลังมีกล้องได้ด้วย มีกล้องส่องถอยหลังด้วยนะครับ เบรกนะครับ จะเป็นเบรกเท้า แต่คันเร่งอยู่ที่มือขี่รถขี่เหมือนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ มีใบปัดน้ำฝนหน้าให้ด้วย ตกยังไงฝนตกก็ขี่ได้นะครับ นี่ ตัวนี้มอเตอร์ขนาด 1,200 วัตต์นะครับ มีเกียร์ต่ำเกียร์สูงให้ด้วย เพราะฉะนั้นสามารถขึ้นทางชันได้ สบายเลย นี่ เกียร์ต่ำเกียร์สูงนะครับ ใต้ที่นั่งจะเป็นแบตเตอรี่จำนวน 5 ลูกนะครับ ขนาดแบตเตอรี่จะ ขนาด 50 แอมป์ 5 ลูก 12 โวลต์ 50 แอมป์ 5 ลูกนะครับ แบตเตอรี่อายุการใช้งานประมาณ 2-3 ปี หลังจากนี้ก็ถ้าเสียสามารถสั่งซื้อจาก SCP สมุยก็ได้นะครับ หรือว่า ซื้อได้ตามร้านแบตเตอรี่ทั่วไปเลยนะครับ เพลาท้ายนะครับสำหรับบรรทุกหนักด้านหลังเป็นแหนบนะครับ มีมอเตอร์ขนาด 1,200 วัตต์ พร้อม อัตราทดเฟือง 2 จังหวะนะ 2 เฟืองนะครับ มี 2 อัตราทด เบรกจะเป็นดัมเบรก 2 ล้อหลังนะครับ นี่ มาดูกันดีกว่าว่ายกดัมยังไงนะครับ ตัวนี้สามารถยกดัมได้โดยการปลดล็อก นี่นะครับ 1 ข้าง สองข้างนะครับ ใช้แบบแมนนวลนะครับ มือยกได้เลย นะครับผม ตัวนี้มีโช้คช่วยค้ำยัน นะครับ มีโช้คช่วยค้ำยันด้วย ตัวกระบะ สามารถเปิดได้3ทิศทางนะครับ ปรับเป็น ฟู้ดทรัคก็ได้นะครับ หรือเอาไปบรรทุกดินบรรทุกทรายวิ่งใกล้ๆก็ได้ เมื่อสักครู่ผมได้เอาขึ้นไป ที่ยอด บนเขาเจดีย์ใกล้ๆใกล้ๆ SCP สมุยนะครับ ระดับความชัน 45 องศาเดี๋ยวผมจะลงรูปหลังจากนี้นะครับ ก็สามารถขึ้นได้ไม่มีปัญหานะครับ อัตราทดดีแต่ความเร็วสูงสุด ตัวนี้ทำได้ประมาณ 30 กิโลเมตร 30-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ถ้าเร็วกว่านี้อันตราย นะครับ โดยรวมแล้ว น่าใช้มากๆ ใครสนใจนะครับ สามารถมาทดลองขับได้ที่ SCP สาขาเกาะสมุยนะครับ เรามีรถคันจริงให้ทดลองขับอยู่ ราคานะครับ ราคาพิเศษไปเลย 99,000 บาทเท่านั้น นะครับ 99,000 บาทเท่านั้น เอาไปใช้บรรทุกของทำมากินข้าวสวนขนมะพร้าว ขนทุเรียนในสวนได้สบายมากเลยนะครับ ไม่ต้องงอน้ำมัน ใช้เสร็จชาร์จแบตวันรุ่งขึ้นกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวพบกันในรุ่นต่อไป เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวรุ่นต่อไปเพิ่มให้ ขอบคุณมากครับสงสัยสามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 065-395-2659 นะครับ หรือทักแชทมาใน inbox ของเพจก็ได้นะครับ SCP สมุยตัวแทนอย่างเป็นทางการขายจริงนะครับผม สวัสดีครับ